สวัสดี เอฟ ซี มุกน้อยดั้มซิ่งทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาน้องส้ม มาใส่ค้ำไทเทกันค่ะ ชุดนี้นะคะงานสามชิ้นก็คือมีตรงฝาท้ายแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ป้ายทะเบียนนะคะ กรอบทะเบียนยังส่งมาไม่ถึงนะคะ ก็รอก่อน เขาส่งมาให้ไม่ครบตัวนี้ใส่แล้ว พอดีมุกมัวแต่วิ่งไปหาประแจนะคะ มาไม่ทันตอนใส่ งานสามชิ้นนี้ก็ราวๆ หนึ่งหมื่นนะคะมุกซื้อมาเบ็ดเสร็จไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท ประมาณนี้เหลือใส่สองชิ้นนะคะ ก็สรุปใส่อยู่นี่ อันนี้ช่างนะคะช่างอุ้ยกล่องกูสวยหรือมึงหล่อวะ อุ้ยกล่องกูสวยมากกว่า สดไหม ฮะ สดไหมเอ้ย สดด้วย เพื่อนมุกเองนะคะเพื่อนสมัยเรียนอนุบาลด้วยกันจนจบมสาม สายกระบะแต่งเหมือนกันค่ะ ตัวนี้มึงใส่นานไหมนี่ แหมให้หลอกกูขี่รถตากแดดเอาหมู่บ้าน ชูแมบ ก็ที่มีติดรถมามันงานเดียวกันปะวะกับตัวในรถแต่สีมัน บอแต่สีมันคล้ายๆกันวะเพราะว่าสั่งคนละเพจนะคะ อ๋อเนี่ย อันนี้เป็นไอรอนบาร์นะคะ งานดีแต่ของมุกงานก๊อป <laughs> ก็ติดรถมาก็มีชิ้นเดียวในรถนะคะ อันนี้มุกซื้อจากเพจเออะไรนี่แหละจำไม่ได้ เดี๋ยวรอดูตอนใส่กันนะคะ <laughs> รถก็ตอนก่อนเอาออกมา รถร้องสัญญาณกันขโมยแบบร้องแบบดังมากอะทั้งๆที่รถคันนี้ไม่มีรีโมทนะก็มันมีรีโมทแหละแต่ว่า <laughs> รีโมทเจ้าของรถยังส่งมาให้ไม่ถึง รถงองแงอะสงสัยคิดถึงเจ้าของรถซะละ ถ้ารถพูดได้รถก็จะพูดว่าพี่ต้อมมุกไม่ค่อยล้างหนูเลย <laughs> รถงองแง ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านณัฐเกียรติบริการนะคะแถวบ้านมุกเองค่ะ รอดูกัน งานตรงเนี้ยมันจะมีหลายแบบนะทุกคน แต่ว่ามุกเลือกเอาแบบเนี้ยมันดูมันดูแพงกว่าก็จริงแต่มันดูเท่กว่ามันจะมีแบบธรรมดาด้วย <coughs> แต่ว่า ตัวนี้มันมีป้ายโลโก้ร้านด้วยไงก็เลยเอาตัวนี้แหละ น่าจะเท่ดีคิดว่า เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนวันหาอุปกรณ์อยู่นะคะเพื่อนมุกชื่อตะวันนะคะโสด ลูกหนึ่ง สนใจติดต่อได้ <laughs> แล้วตกลงมึงจะไปกี่โมงนี่
ต้องงานบ่ายสาม
เอาถึงกี่โมงเลิกกี่โมง สี่ทุ่มกูคิดว่าแม่งทำ เออบ่ายสามบ่ายสามใครจะไปกินเร็วขนาดนั้น
เปิดร้านไงครับ
อุ้ยกล้องกูสวยว่ะ หรือมึงหรือมึงขาววะหรือกล้องกูสวยเฮ้ยกูซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยนะมึง ขาวชิบหายขาวเกิน ยังโหลเย็ดเข้แต่ไม่มีเมีย ตัวไหนใส่ยากสุดตัวนี้ปะ
อืมแต่กูไม่ได้เจาะ
แฮ่ อันนี้เมื่อก่อนเขาก็ใส่ใช่ไหมมัน
นี่
ใช่มันมีรอยเขาใส่อยู่เมื่อก่อนพี่ต้อมใส่แต่ว่าพี่ต้อมถอดขายหมดแล้วเขาบอกว่าเขาถอดขาย
เขาจะทำอะไรตายหาล่ะ
<laughs> ก็มันมีรอยไงก็เลยเออซื้อมาใส่ดีกว่า มึงแหละใส่กูอยากใส่ตาม เลยซื้อ
กูกูก็ใส่ของกูปกติ
ก็อยากได้ไงก็มันเท่ ตอนแรกอะอยากให้เขาทำเป็นชื่อตัวเองด้วยซ้ำนะมุกน้อยอะประมาณนี้เขาไม่รับทำ ขนาดล้างแล้วยังมอมแมมเลย อยู่บ้านมุกฝุ่นเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะซื้อมาใช้งาน ไม่ได้ซื้อมาล้างจอด <laughs> ก็มีเปื้อนกันบ้าง แต่ดูแลไม่ได้ดีเท่าเจ้าของคนเก่าหรอกค่ะแต่ว่า เอาเขามาหาเงินเนาะมันก็ต้องขี่เปื้อนกันบ้าง ชิ้นตรงป้ายทะเบียนถูกใจนะแต่ชิ้นตัวที่กำลังใส่เพราะว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแก้วอะ ตอนสั่งไม่แน่ใจว่าได้สั่งแบบนี้หรือเปล่าแต่ตัวป้ายทะเบียนเนี่ยสั่งแบบนี้แน่นอนแต่ว่าตัวนั้นน่าจะเป็นงานถูกหรือเปล่าวะ มีถูกใจอยู่สองชิ้นชิ้นนี้กับชิ้นป้ายทะเบียน เออชิ้นนั้น ไม่รู้ดิ <laughs> สั่งเองก็ยังงงๆ คันนี้เดี๋ยวจะได้โอนแล้วนะคะก็โอนเป็นชื่อมุกค่ะตอนนี้เอกสารรถส่งมาแล้วพร้อมรีโมทนะคะเพราะว่าวันไปรับรถพี่ต้อมลืมให้รีโมทมาค่ะ ก็กำลังส่งมาแต่ยังไม่ถึงบ้านมุกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปโอนโอนเป็นชื่อตัวเองนะคะรถดำก็เป็นชื่อมุกเองค่ะ ยกเว้นมอไซค์ มอไซค์ผิดกฎหมาย <laughs> ไม่ได้ต่ออะไรเลย น่าจะใส่น็อตทองเนาะ เขาไม่มีป่ะ สวยนะมึงน็อตทอง
มีตังค์ก็ใส่สิครับ
เนี่ยเขามีขายไหมล่ะ
นู่นประกาศมือ
<laughs> เฮ้อเออจะขี่ถึงปั๊มไหมยังไม่รู้เลย เอาบ่
เอา
เอาเงินมา เอาไปขี่กินเหล้า
ไปโป้ก่อน
ไปโป่งยังได้
นี่ไปโป้อย่างนี้นะ
รถวัยรุ่นคือคือหูว่าเป็นรถวัยรุ่นแน่นอนได้คือหูว่าเป็นรถวัยรุ่น
ตามันมีปัญญาหรอก โอ้นี่แฟนบอก
เฮ้ยมัน
บ่แมนค่ะหมู่
โอ้
แฟนจังไดหนูหาแฟนบ่ได้รอส่ำนี้ดอก
บ่
ค่ะหมู่กัน
ว่าแต่แฟนตัวหมู
ค่ะเรียนนำกันตั้งแต่อนุบาลจนจบมสาม
บ่
จ้ะ แฟนจังไดเห็นไหมวันเสียเสียระบบหมดเลย มีแต่คนที่ว่าแฟนกัน <laughs> ไปไปไปร้านเราเขาก็จะมากล้าจีบเนาะ
ตัวตาเด้อตาเกิดหลังมั้ง
ตัวจังไดกับหมู่กันเนาะ
ไอ้เป็นเอามาวะ นั่นแหละ
บ่
นี่
เงินข่อยสิมาเอาจังได
บออยู่ในน้ำด้วย
ว้า
ก็บอบอบออยู่แล้ว
เว้าไปทั่ว เจ้าเมาติเจ้าร้อนติ
คนไหน ที่ที่แหละ
กี่ที บ่กี่ทีสิรวยบ่เนาะ
โอ้ต้องขายรับนะ
โอ้
โอ้จะทะลุตาเรื่องมันหล่อเกิน
<laughs> หล่อเกินเพิ่นวะ <laughs> กูหนักใจ อะไร
ไม่ใส่
โอ้ย ใส่เสร็จแล้วชิ้นที่สองนะคะนี่ชิ้นแรกจะเป็น ค้ำตรงป้ายทะเบียนหลัง
อือหือ อย่างแน่น
อือหือ
นะ
เรื่องเสียเงินไว้ใจมุกล่าสุดมุกโดนพ่อบนนะคะแต่งแต่รถ ไม่ใช้นี่โอ้พ่อความสุขของลูก ขอหน่อย เดี๋ยวค่อยใช้ <laughs> งานเอบาซิ่งนะคะถ้าอ่านไม่ผิดนะ เนี่ย คิดว่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ข้างหลังก่อน รถก็ไม่มีน้ำมัน <laughs> คิดหนักเลยจะขี่ไปยังไงถึงปั๊มวะ ปั๊มใหม่เขาตั้งตู้ เอ ที เอ็ม ยังยัง ปั๊มใหม่
นี่นี่ต้องใช้เข้า
น่าจะยังไม่มี
เขาใส่เข้ามาวะทำไมรูไม่มีเข้าคนละงานวะ
หมูกูว่าของเขาน่าจะงานแพง
ไอรอนบาร์
เออ
แพง
ของแพง เราใส่ของของของถูกเฮ้ยมันใกล้เคียงกันอยู่กับ อันข้างใน คล้ายๆ คนละงาน แต่งตามงบ หิวข้าววะอยากกินก๋วยอยากกินก๋วยเตี๋ยว นี่ มันจะเอารถไปเติมน้ำมันยังไงวะ กูคิดหนักกันรถไปปั๊มมากเลยนะ
โอ้ไม่หมดหรอกมันรีบไปว่ะ
<laughs> รีบไปอะวิ่งกี่เร็วไม่หมดเร็ว ปล่อยไหล อืมยูเทิร์นมันไกลนะเว้ยถ้าย้อนสอนเพราะว่า เออ มันดูยูเทิร์นวะอย่างไกล โอ้
มึงถามคนขี่หมดบ่อยเนี่ย หมดเป็น ร้อนดำอ่ะดู
คนเดียวมันหนักประตู
มึงจะมึงจะมาให้ตรงๆไหมล่ะ
ดูไหน ดูนี่เลยดูเลย
นี่ก็มัน
อันนี้สั่งมาจากไหน
ตรงรูนี่ไหมอยู่นี่พอดีนี่
เอบา
ขอบนี่นี่ขอบขอบเลยขอบนี่เลย
ซิ่ง
นี่ให้ ความความไม่ ร้อนอ่ะร้อนร้อน
โอ้เสียงเพลง เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนใส่เสร็จนะคะ เพราะว่าเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ รถดำจอดอยู่นู่น ยังไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ ต้องเอาขึ้นมาจอดตรงนี้ แคบมาก บรรยากาศ รอบๆบ้าน <laughs> ตอนนี้ใส่เสร็จละ มาดูกัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ งาน จะเรียกว่างานสามชิ้นก็ได้ สี่ชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆก็เรียกสามชิ้นเลย ค้ำตรงนั้นหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ ป้ายทะเบียนหนึ่งชิ้น จะเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนเป็นไทเทด้วยนะคะ แต่ว่า ยังส่งมาไม่ถึง แล้วก็งานตรงนี้อีกชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยเหนื่อยมาก ทำรถกว่าจะเสร็จ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นี่ยังไม่ใช้แต่ว่าใจอยากแต่งรถ <laughs> ค่อยใช้นี่เนาะ ก็ถือว่าเป็น ของขวัญให้กับน้องส้ม ต้อนรับเข้าบ้านนะคะ ไปเลย มาตอนไหน ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในทีคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย